คนหลงทางบ่เนี่ย หลงทางปะ ทางไหนหลงทางปะ หลงทางปะ
ไปไส
เบ็ดยังไง
เอา ไปนำกว่า
ไปไป เอายังได้มาวันนี้
ค่อยจะไปหากินนี่นะค่อยมีมองมีแห่งไปนำเนี่ย
พอดีพอดีไปขึ้น
ให้ค่อยไปนำอยู่ว่าค่อยมีข้าวอยู่ไร ข้าวก็มี
ให้ไปจะบอกให้ไปจะบอกเบียร์
หมดไปหมดไปคนมาเจอดิ
ค่อยขึ้นน้ำก่อน
ไปแล้วย่างมาน้ำลังเด้อบ่บ่ย่างน้ำลังเอา
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
ผมไม่อยากเอา
ย่างน้ำลังเอา
ขึ้นน้ำ
คนแปลกหน้าย่างน้ำลังเอา
บ่
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เราก็มา เลาะตึกเบ็ดกินข้าวป่าอีกนะพี่น้องเนาะ มากับ บ่าวบุญตาเคยผู้ไทยกับ บ่าวเบียร์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรากำลังมาฮ้อนหนองพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ปลาตัวหา ตึกเบ็ดกินข้าวป่า ทั้งเคยผู้ไทยกับ บ่าวเบียร์เพิ่นกำลังขโมยขโมยกับต่อกันตึกเบ็ดนี่เพิ่นขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นได
มีอะไร
บ่สวบบ่เสียบเลยบ่
อาหารง่ายจังสิมีหรือบ่เลย
โอ้
มันจะกินข้าวจ้ำเกลือมาจากเลย
เอาเป็นตาเมื่อยเนาะ ไปไป น้องต่อไปพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้บ่
พี่น้องเอ้ยมาฮอดน้องแล้วขอมานำเพิ่น เพิ่นมีแต่เบ็ดเฮามีมองเพิ่นเลยให้มานำพี่น้องเอ้ย
แล่นแล่นน้ำลัง
แล่นน้ำหลังเพิ่นเพิ่นเลยให้มานำ เพิ่นบ่มีอะไรดอกเฮามีมองอาศัยมองเฮาบาดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เพิ่นน่ะ
ปลาปลาเบ็ดก็บ่ได้
เพิ่นมีเบ็ด เพิ่นมีเบ็ดเพิ่นขึงฮะเพิ่นบ่อยากให้มานำ
นี่แหละครับบ่ได้ปลากับอาหารเนี่ย
เฮามีมองกับข้าวกับหมากกะทันเพิ่น
มากระทันเนี่ยได้กินข้าวกินข้าวกับมากระทันแล้วครับบ่ได้ปลามันนี่แหละ
ขึ้นรถกายแล้วกลับมาหาเฮาอีกมื้อเช้านี่ไปพี่น้องไปไปเบิ่งเลยน้องปลาน้อง
อาศัยเพื่อนนี่แหละมันมีมองนะ
อืมเพิ่นค่อยไปมาเพิ่นเจ้ากับปลาเนี่ยยังบ่ฮอดหนองพี่น้องลูกเมียค่อยก็ท่ากินข้าวอยู่เฮือน บ่าวซุมลุงเอาเอาค่อยมานำเนาะ สิลงไป กวดป่าพวกจะละลายเด้อ น้าบ่าวเพิ่นพระ ฮะ น้าบ่าวเพิ่นลัดเอาเฮามานำ
โหงปลาต่ำเนี่ย
เอาติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยปล่อยมองก่อน ขึ้นมาแต่หนองแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ปลาตัวหนึ่งสองตัวลงหนองนะ ไล่มองไล่ไล่น้ำเลิกเริ่ม ยืมเบ็ดนะบ้าคนตึกได้บุข้อสองตัว
ยืมเม็ดมาแล้วบิดก็เอาได้ น้องบลุงเนาะ
ยืมเบ็ดนะบ้าคนตึก ลองเบิ่งว่าเฮียนตึกได้สักสองตัว ได้เผาปลากิน นะบ้าคนนี้ดังไฟกำลังดังไฟ มองเฮาก็มานอยู่มองเฮาก็ว่าลูกเมียก็ท่ากินมาจากป่านี่ มาเมื่อเช้านี่ก็เมียก็จำเจียวบ่ได้ลูกก็ให้อยู่
ไอ้ตัวเราเลย
เอาไกลๆนะแค่มือกันอ้าวพี่น้องเอ้ยป่าเฮาก็ได้อยู่นี่ โอ้โหถึงเบ็ดมองบ่เอาลงซะพี่น้องเอ้ยมานเบ็ดนี่ ยืมเบ็ดเพิ่นตึกนี่ พอได้อยู่ นี่ตัวนี้ก็ จะได้เผาปลาแล้วกินพี่น้องเอ้ย อ๋อ ฝีมือบะมุกก็ได้พี่น้องเอ้ย พาดลงไปมันจุ้ยใส่ซะ ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย มันนี่มันนั่นเอาเอาเสื้อเพิ่นสีเล็กเอาเสื้อเล็กเอาน้ำเพิ่นน้ำป่าเนี่ย เอาเพิ่นอยากได้เสื้อตัวหนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นน่ะ เดี๋ยวเสื้อตัวนี้แรงเอาน้ำเพิ่นเนี่ยปลาข้อมาต้มแรงนะ ตอนนี้บ่าวเพิ่นก็กำลังดังไฟนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะกินข้าวแต่เช้าพอ
หนาวก็หนาวเลย
ไปทั่วทีป มากระทันของยางหนึ่งเบิดหมอนั่นเฮ็ด นี่พี่น้องเอ้ย
เขามีหม้อมาจะเนาะต้มจะมาต้มเนาะ
โอ้เสียดายบ่เอาหม้อมาพี่น้องเอ้ยนะพอได้กินอยู่แค่ในมาหาฮะ เห็นเพิ่นบอกมานำกันจิเบ้อยังไปผู้เดียวยังไปไกลอยู่ดอกมันเนี่ย เพิ่นกำลังดังไฟพี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้กำลังสิสุกนะพี่น้องเนาะ เผาปลาข้อ นี่ก็เกียมละ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้าเอาเจียวมาพอละ
โอ้ยกินอยู่ของไฟ
เผ็ดคักเนาะ อ่าพี่น้องลงมือละ เบ้าเบียร์ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำ น้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อข้าวของเวียน ปีนปลาข้อใหญ่พี่น้องเลย จามปลาข้อใหญ่ ว่าจะได้กินกับเกลือแล้วมันได้กินนั่นเลย พี่น้องเด้อกินข้าวเด้อปิ้งปลา ข้อใหญ่ มานโยมเลยกับพี่น้องเลยมานคือเก้ามานคือเก้า เอาเย็นเย็น
กินไหว้ก่อน
มานั่งวันนี้
คนมีระดับมันกินไหว้
หมูกล้ากินว่าตัวใหญ่
บ่กล้ากินเลย
กินกินแต่ปลาขาวเพราะ
กิน
ขอขอไว้ไว้กินแล้ว
บ่ได้ปลาปัจจัยอยู่บ่เบียร์
เออ
เดี๋ยวนะ
เหยื่อขาดสองตัวยังไม่จักตัวป่า เบียร์กัน
เอาเลยเอาเลย
อืมงามขึ้นมา บ่อ้าบ่อีอีอืม
ในแนวพ่อมัน พ่อตอนนี้กินอยู่เบียร์
กินนะ
เราไปชวนไปกินน้ำบ่
เด้อพี่น้องเด้อแก้ข้าว
เบียร์กินเนาะสบาย
เป็นหน้าไหมฮะแหมฮะ นี่ผมไพ่มันเปลี่ยนแต่ข้างมันแง่งนะครับ
มันขาราสลึ
คัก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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อมา แกะเลยเหรอ
ลูกโอเคไหม เธอไปแล้วแม่เธอไปแล้วผมรักเธอมากเลย
มาแม่มา
ฮะ
มันเข้า
ไม่อย่างเข้านี่เขาหาลงวะ
ผิดลิขสิทธิ์เพลงเขา
เด้อกินเขา
แก้ข้าวพี่น้องเอ้ย
นี่สุกเลยจ้ะเนาะ
สุกแล้วมันเกลือพอมันเป็นป่า นี่ก็ยังอยู่พี่น้องเนี่ยโห พอได้กินนะ
ไว้โอ้
นี่
โอ้ยโน่
เอาไปโอ้ยบักเลย
แก้ข้าวพี่น้อง คัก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 
เอากินน้ำสาวนะ
โอ้เดี๋ยวเราสาว เบียร์นะ
เสียเงิน
ทอม
ที่ต้อง
ผมบ่เมา
ไม่เขาว่าภาษาด้วยค่ะ
ปากหมดแล้วคนแบบภาษามันจะคนเฒ่า
คนหนุ่มเขาก็
เขาก็
เป็นคนเดียวหาบุญเรา ไปทั่ว
เนี่ยปลาน้อยยังหลายอยู่
จี้ของห้าวนะ
จี้เลยเนี่ย
มันมันกายเนี่ย โคเจียวจี้
ครับเอ้ ตาจนโอ้
พี่น้องเอ้ย แก้ข้าว
ข่าวข่าวหลายเทื่อก็ถึงมาปอกแล้ว
คัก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 
เป็น มันได้โลกแล้ว
เจ้าเขาจริงเรา
อ่ะพี่น้องเอ้ยเฮากินข้าวแล้วก็กินข้าวอิ่มแล้วก็เฮาสิไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาปลามื้อกินแลงมื้อเทื่อใดเนาะไปตึกเบ็ดต่ออีก เนี่ย
มองเลยที่อยู่นี่แหละ
ทีมงานเฮามองเฮาก็หมานอยู่ดอก อาศัยปลามองให้มันนี่ก็ ว่าแค่บ่ลัดรถมันสิเพิ่นไปยังบ่ได้กินปลามันนะ อ่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งต่ออีกว่าจะเป็นได้หรือบ่จังสิไปดึกเบ็ดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ตาลอยแล้วนี่นะ
วายจะมาเปิดหนึ่งวะ
อ่ะสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าจะไปตึกเบ็ดต่อก็บ่ได้ไปครับสิได้เมื่อแล้วมันฮ้อนโมงไปเวียกล่ะ อ่ะได้กับขอบใจได้รับชมคลิป
กดไลค์กดแชร์กดใจ
รับชมช่องมงวันนาเนาะพี่น้องเนาะ
กดกระดิ่ง
เมื่อก่อนบัดนี้เมื่อหน้าเขาละพบพอกันไหมว่าจะไปทางใดทางใดเนาะถ้าให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย